เต้าเจี้ยวหลน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านและอยู่มอเตอร์คุงก็วันนี้จะมาบอกเรื่องความจุของระดับที่สูงมากนะครับ ก็คือระดับ ที่ท่านผู้ชมคิดว่ามันเยอะมากแล้วนะก็คือระดับ
น้ำมันน้อยไป
นะครับคลังแสง และกรมคลัง คืออะไร ระดับความจุนี้นะครับ คือ
เต้าเจี้ยวไม่ต้องใส่
คุณลองมองนี้นะครับ นี่นะครับ
ปลาอะไรเลย
นี่คือ
ใส่แค่ผงปรุงรส
หนึ่ง นี่คือจำนวน นี่คือความจุในระดับ
ว่าเต้าเจี้ยวมันก็เค็มแล้ว
1 กรมคลังนะครับ ซึ่งมันเทียบกับเท่าไหร่นะครับลองดูนะครับ
ยาก
เดี๋ยวผมขอตัดต่อให้ท่านผู้ชมดู แต่ด้านนั้นและที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับ นี่คือจำนวนที่เยอะมากนะครับ 92,870,000 กว่านะครับ ความจุที่คุณเห็นนะครับ และนี่ก็คือ เศษเสี้ยวที่ผมเอามาให้ท่านดู
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับ คุณลองดูนะครับ
อะไรวะ
แค่นี้เองนะอันนี้นะครับก็คือ120ตัวอย่างนะครับ
อะไร
ก็คือแบบสมาชิก
ปลาขี้งัว
ช่องเรานะครับ สมาชิก120คนนะครับ อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กนิดเดียวนะครับ และในกล่องขนาดนี้นะครับ ถ้าเราคิดเป็นความยาวที่นี้เนี่ยนะครับ
โอ้
มันจะเทียบเท่ากับประมาณ
ยอะไรของมัน
นะครับ50 คูณ 50นะครับ ลองนำไปคูณนะครับ มันเยอะมากๆนะครับ
เป็นคันรถเลย
แล้วก็มันจะมี3ชั้นแบ่งออกเป็น4ห้อง ซึ่ง
มันไม่มีรังเกียจเลย
ถ้าเทียบ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ดูมันโปรย
ความจุนี้เท่ากับ
เฮ้ยตายละ
ซึ่งในกล่องหนึ่งจะสามารถเก็บได้64ช่องนะครับ64ช่องจะแบ่งออกเป็น1หมู่พันนะครับ
โอ
1 หมู่พันเท่ากับ704เดี๋ยวผมลองคำนวณกันนะครับ704คูณ64ไป
้
4,556 นะครับ คูณอีก50นะครับ คูณ 4 เข้าไปนะครับ
หนาวจริงกรุงเทพร้อน
9ล้านกว่าเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้แค่ห้อง อันนี้แค่1แถวนะครับ และ1ชั้นจะมีประมาณ3แถวนะครับ ซึ่งคูณ3เข้าไปอีก27ล้านครับคุณผู้ชมชั้นหนึ่ง ซึ่งมันเก็บได้ขนาดนี้เลยนะครับ และยังมีชั้นในเข้าไปอีกนะครับ
สังขะดี
ยิ่งมีชั้นในเข้าไปอีกเนี่ย มันยิ่งจุได้มากมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก ก็คือในแต่ละชั้นจะอยู่ใน
โอ้
ระยะมัน เท่านี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ25 จุได้65 67ล้านเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนี่คือ โอ้โห คลังอะไรวะเนี่ยนะครับ และ ยังรวมถึงอีกหลายชั้นอีกนะครับ คือ อีก
โอจีฟ้า
คูณไปอีกประมาณ คูณไปอีก ผมเดาว่ามันน่าจะประมาณ20ชั้นขึ้นไปอ่ะนะครับ20ชั้นนะครับ 1,000 กว่าล้านครับคุณ 1,000 อุ้ยไม่ใช่ดิ 10,000 ล้านนะครับโอ้มันเก็บอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับ คือ มันเก็บได้มากกว่าคนทั้งโลกเลยนะเนี่ยโอ้โหแม่ง ถามว่ากูจะเอาไว้เก็บอะไรครับ
โอ้สวยจังขอบคุณครับ
กูจะเอาไว้ยัดอะไรนะครับเยอะขนาดนี้
โอ
ซึ่งผมตอบเลยครั้บไม่น่าจะ เก็บอะไรได้เยอะขนาดนี้นะครับ
จบนะ
นอกจากเอาทุกคนเนี่ยเอารายชื่อทุกคนเนี่ยมายัดเข้าไปในคลังเนี้ยคลังเดียวเนี่ย มันก็ได้ทั้งโลกแล้วนะครับ ซึ่ง นะครับถามว่าผมใช้เวลาทำนานไหมก็นะครับใช้ AI ทำนะครับ ใช้บอททำ คนทำไม่ไหวแล้วนะขนาดนี้ นะครับทั้งปีทั้งชาติก็ไม่เสร็จนะครับ เนี่ยนะครับคุณลองวางกล่องดูดินะครับ ซึ่ง มันได้มากกว่านี้นะครับ จริงๆหน่วยที่เราวัดเนี่ยนะครับ1กรมคลังเนี่ยนะครับแค่92ล้านเอง แต่นี่ผมทำเกินนะครับ ซึ่งมัน
ดูดิ
วันเสาร์นี่แหละ
29 มี
ถามว่า จะทำไปทำเพื่อนะครับเก็บไว้ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยลิเกคิดค่ะ
งั้น ผมก็จะบอกแค่นี้แล้ว
เหรอ
ผมจะ ลองมองจาก
ไม่เวิร์ก
ที่สูงนะครับ จะเป็นยังไงดูดิ มา
ดูสนุกคืนนี้ตอน6
คุณดูนะครับ
โมงเย็นอ่ะ
ดูนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะโอ้โห นะครับ ดูนะครับมันใหญ่ขนาดไหนเห็นความใหญ่ไหมนะครับ
นี่ ไอ
ละครยังไม่จบเหรอ
นี่แหละนะครับ
เออ
คือ ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับคือที่ผมทำมาเนี่ยนะครับ
ของไอ โอ
ใหญ่มากครับ
ไอโอ
แล้วก็กล่องเนี่ยนะครับไอ้กล่องเนี่ยผมยังทำไม่เสร็จด้วยนะครับตรงเนี้ยนะครับ ยังต้องเติมอีกนานเลย เผลอๆมึงจุได้แสนล้านได้ซ้ำเนี่ยจุได้ขนาด จุได้บ้าระห่ำขนาดนี้นะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นเท่านี้เจอกันคลิปหน้าโอเค